สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็น ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวลัคนานะครับเป็นพลังดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวลัคนา ราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งวางไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาพฤษภนะครับว่า ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้พลังดวงของท่านจะเป็นในลักษณะใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซี ให้กับผู้ที่เป็น ชาวลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ได้พอรู้แนวทางด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน ให้กับผู้ที่เป็นชาวลัคนาพฤษภ ที่เข้ามารับฟัง รับชมในคลิปนี้ด้วยเถิดขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไพ่ที่เปิดขึ้นมาก็เป็นไพ่ของชาว ลัคนาพฤษภด้วยนะครับ The Hierophant นะครับขึ้นมาใบแรกก็บ่งบอกถึงสภาวะความความเป็นตัวตนของชาวลัคนาพฤษภนั่นเองนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ ในสิ่งที่ที่คู่ควรนะครับโดยผมความรู้ความสามารถของท่านและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองให้การปกป้องให้การส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของโชคชาโชคชะตาวาสนาที่ดีนะครับที่สิ่งเหมาะสมที่คู่ควรอย่างถูกต้องอย่างยุติธรรมนะครับได้รับอำนวยใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานพรเข้ามานะครับกับสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ และก็การสู่ของการเติบโตรุ่งเรืองงอกงามอย่างต่อเนื่องนะครับเด็กถือไม้เท้าโอกาสของการเริ่มต้นอะไรที่ดีๆไปสู่เส้นทางของการดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองใครที่ว่างงานอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะครับที่จะทำให้ท่านได้สร้างรายได้รายรับเจริญงอกงามต่อไปออกจากสภาวะของการขาดแคลนออกจากสภาวะของการแห้งแล้งที่ไม่มีรายรับไม่มีรายได้มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็สู่เส้นทางของความงอกงามเติบโตต่อไปในความรุ่งเรืองนะครับใครที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ มีการพิจารณาเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับรายได้รายรับที่มีมากยิ่งขึ้นเส้นทางใหม่ๆหรือโอกาสของการต่อยอดนะครับที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็พัฒนาให้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นในการที่จะดึงดูด ทางการเงินสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับให้ท่านงอกงามในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับ สี่ไม้เท้าก็เรียกว่าสภาวะต่างเศรษฐกิจต่างสังคมนั้นจะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้กับท่านในความสำเร็จในความเฉลิมฉลองความเติบโตนะครับอย่างมั่นคงอย่างเป็นเสถียรที่สังคมนั้นนะครับมีความมั่นคงให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับในความสำเร็จก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ กับผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามา อย่างเหมาะสมอย่างที่ปรารถนาที่ใฝ่ฝันนะครับ The Lovers นะครับในเรือนของปันธุก็บ่งบอกถึงสภาวะของความกลมเกลียวสามัคคีกันในทิศทางที่ดีความอบอุ่นนะครับความรักความอบอ้อมอารีความเมตตาปราณีจาก คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับก็มีความสนิทกลมเกลียวสนิท สามัคคีกันในการที่จะเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสู่ความเติบโตสมหวังสมปรารถนานะครับในช่วงนี้แม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้ เจ้าลัคนาพฤษภต้องคิดต้องตัดสินใจก็ตามเลือกอะไรต่างๆนะครับก็ได้รับการชี้แนะชี้นำหรือคำเหมาะสมที่ดีๆในการตัดสินใจนะครับจากคนในครัวเรือนเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านตัดสินใจออกมาในทิศทางที่เลือกในทิศทางที่คู่ควรที่เหมาะสมนะครับและก็ The Magician นะครับไปใหญ่ด้วย บ่งบอกถึงสภาวะของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับหรืออะไรที่เป็นวิกฤตปัญหาต่างๆนะครับทำให้ท่านนั้น พลิกวิกฤตให้เป็นการสร้างโอกาสที่ดีๆไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูอยู่เสมอนะครับที่มีทั้งความรู้ความสามารถศักยภาพของท่านแล้วก็มีทั้งอาวุธครบมือในการที่จะใช้บริหารจัดการใครมีลูกน้องบริวารนะครับลูกน้องก็บริวารในการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ท่านดำเนินการงานสู่เป้าหมายความสำเร็จรุ่งเรืองเข้ามานะครับเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนักพลิกวิกฤต สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆให้เริ่มต้นที่ดีๆมีคุณค่าอยู่เสมอนะครับแล้วก็ความมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับ สี่เหรียญที่จะทำให้ท่านนั้นรับความสำเร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวด้วยความอุดมสมบูรณ์อะไรที่เป็นศัตรู เป็นหมู่มิตรต่างหมู่มารต่างๆนะครับก็จะเข้ามาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นนะครับได้รับชัยชนะจากศัตรูหมู่มาร ในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีสามไม้เท้านะครับขยายความรุ่งเรือง นะครับสังคมให้ท่านเก็บเกี่ยวได้เฉลิมฉลองความสำเร็จแล้วเมื่อความสำเร็จแล้วท่านก็มีการขยับขยายอาจจะมีสถานการณ์ของการร่วมหุ้นกับผู้อื่นนะครับที่มีสร้างความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ใครที่มีความมั่นคงอยู่แล้วแต่อยากจะต่อยอดอยากจะขยายอาณาเขตขยายพื้นที่และก็อาจจะด้วย ต้องการสนับสนุนจากผู้อื่นนะครับก็ได้รับการร่วมหุ้นลงทุน ในทิศทางที่ดีนะครับหรือท่านได้รับโอกาสของการ แลกประสบการณ์จากผู้ที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับมาเป็นแนวเชิงคิดในการที่จะ ขยายความเติบโตของตัวเองนะครับให้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นก็สู่เส้นทางของ การเติบโตกว้างไกลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการใช้คำพูดคำจานะครับช่วงนี้จะทำให้ท่านนั้นสร้างความเติบโตเด่นเป็นพิเศษในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามานะครับทั้งสามไม้เท้า The Magician นะครับก็เรียกว่าพลังแห่งการสื่อสารพลังแห่งการ ใช้วาจาใช้คำพูดอะไรต่างๆที่จะสร้างจุดเด่นนะครับที่จะกวักเรียกโดยเฉพาะธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้รับความสำเร็จดึงดูดผลประโยชน์ในทางถิ่นต่างแดนในแดนไกลนะครับที่ลอยอยู่ในอากาศเข้ามาสร้างความมั่นคงสร้างความอุดมสมบูรณ์ สร้างความรุ่งเรืองให้ไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของ อารมณ์ร้อนใจร้อนด้วยเท่านั้นเองนะครับที่ท่านอาจจะต้องใช้ความสุขุมนะครับใช้หลักธรรมะใช้ความเป็น สิ่งดีๆนะครับมาควบคุมสภาวะของการหงุดหงิดอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆซึ่งอาจจะส่งผลเสียได้เช่นกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางทีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆที่ต้องเลือกต้องพิจารณาอย่างสมควรถ้าท่านใจร้อนบู่บามตัดสินใจออกใดออกไปแบบรวดเร็วฉับพลันทันด่วนที่ยังคิดอะไรไม่รอบคอบอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่อาจจะส่งผลเสียได้นะครับที่อัศวินถือดาบขึ้นมาในเรื่องของมรณะนะครับก็มีทั้งในแง่ดีนะครับที่จะพัฒนาไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีหรือมีการเดินทางไป เริ่มต้นอะไรหน้าที่ใหม่ๆธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือเริ่มต้นการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติในต่างถิ่นต่างแดนอะไรต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นจุดเสียนะครับก็คือในเรื่องของบางทีอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายนะครับที่อาจจะตัดสินใจอะไร วู่วามปุบปับจับพลันทันด่วนโดยที่บางทีก็ไม่ไตร่ตรองอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดความแน่ใจ ในการที่จะให้ ชัดเจนยิ่งขึ้นก็ควรที่จะปรึกษากับผู้อื่นด้วยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีความรอบรู้มีประสบการณ์จะเข้ามาช่วยเป็นแนวคิดให้ท่านตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้องไม่ควรที่จะรีบปลีผลามในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปเร็วเร่งด่วนจนเกินไปนะครับสองดาบนะครับ ก็บ่งบอกนะครับสถานการณ์ของการตัดสินใจ ที่ต้องต้องใช้ดุลยพินิจนะครับอะไรที่ไม่กระจ่างชัดอะไรที่ไม่ชัดเจนต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วท่านจะไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานะครับ หรือบางคนนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งอะไรต่างๆที่จะได้รับเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ในการที่จะเลื่อนขั้นระดับเงินเดือนเลื่อนระดับความเติบโตในระดับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมอะไรต่างๆนะครับก็จะอยู่ในช่วงของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังพิจารณากำลังตัดสินใจอยู่นะครับที่จะมอบโอกาสดีๆตำแหน่งดีๆความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมในการที่จะได้รับเงินเดือนมากกว่าเดิมตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมก็เป็นโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาใจดีกำลัง พิจารณาจะตัดสินใจอยู่นะครับให้ได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ ราชินีถือไม้เท้านะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรในช่วงนี้นะครับท่านก็สามารถตัดสินใจแก้ไขด้วยความรู้ด้วยความประสบการณ์ด้วยความเหมาะสมด้วยความคู่ควรประกจัดปัญหาต่างๆได้รวดเร็วเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตงอกงามนะครับท่าน จะเกิดโชคลาภในความสำเร็จที่ท่านใช้ความนิ่งนะครับบางท่านก็ใช้หลักธรรมะนะครับมาบริหารจัดการ ก็ทำให้เกิดความสำเร็จนำมาซึ่งความมีโชคมีลาภในการมี สำเร็จในหน้าที่ธุรกิจการงานของท่านในตำแหน่งประจำที่มีการใหญ่โตมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ท่านมีความปลอดภัย ก็ดึงดูดในรายได้รายรับทรัพย์สินเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก้าวถ้วยที่จะทำให้ท่านอุดมสมบูรณ์อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขนะครับ ที่จะทำให้ท่านรุ่งเรืองเฟื่องฟู และก็ไพ่ที่บ่งบอกถึงสรุปนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับอะไรไม่ชัดเจน อะไรที่มันคลุมเครือนะครับก็ควรที่จะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรที่ตัดสินใจเองยากทำให้ พะวงหน้าพะวงหลังในการตัดสินใจอยู่นะครับเป็นตัวถ่วงในการที่จะเดินหน้าเติบโตย้ายได้อย่างรวดเร็วนั้นนะครับท่านต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจให้กระจ่างชัดหรือตัดสินใจอะไรออกมาด้วยตนเองไม่ได้ให้เกิดความชัดเจนก็ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ผู้รอบรู้ที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำในทิศทางที่ดีแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นสู่เป้าหมายของการรุ่งเรือง มากกว่าที่ผ่านมาไปสู่เส้นทางของความ อุดมสมบูรณ์ในความสำเร็จและก็เป็นความปันเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องยกระดับความเติบโตยกระดับเส้นทางทางการเงินให้มากมายยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องการเงินในช่วงนี้ก็บ่งบอกถึงสิ่งที่ที่ดีๆที่คู่ควรนะครับกับความรู้ความสามารถของท่านที่จะสร้างความสำเร็จดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความเป็น The Magician นะครับที่ท่านนั้นเรียกว่าช่วงนี้ท่านมีพลังในการดึงดูดเงินเข้ามาเด่นเป็นพิเศษนะครับเรียกว่าช่วงนี้หาเงินเก่ง เป็นพิเศษที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท่านนะครับโดยเฉพาะการเรียกเงินจากทางอากาศการ ใช้คำพูดคำจาโน้มน้าวการเจรจาอะไรต่างๆที่จะทำให้เกิดสภาพคล่องคุยไปแล้วทำให้ผู้อื่นเมตตานะครับรักเอ็นดูสงสารนะครับก็ออกออเดอร์มีอะไรที่จะปล่อยสินค้าจะขายจะจำหน่ายออกไปก็ได้รับตอบสนองในทิศทางที่รวดเร็วนะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้มีเงินเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เก็บใช้นะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ ดึงดูดเข้ามามากกว่าเดิมที่เคย เรียกเข้ามานะครับก็ทำให้สู่เส้นทางของการเติบโตรุ่งเรืองทางการเงิน ด้วยความมั่งมีศรีสกุลอุดมสมบูรณ์ในการใช้การจ่ายท่านก็มีการระมัดระวังยิ่งขึ้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับจึงเรียกว่าบางคนนั้น กับการใช้จ่ายที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับที่เป็นผู้ที่ใช้จ่ายมือเติบนะครับด้วยความก้าวต้วยในเรื่องของวินาศนะครับอันนี้เป็นจุด เสียอย่างหนึ่งนะครับที่กับการใช้จ่ายที่ทำให้เกิดปัญหาในเส้นทางการเงินบางคนนะครับก็เรียกว่ายอมเสีย เงินดีกว่าเสียศักดิ์ศรีนะครับเพื่อรักษาหน้ารักษา ความเหมาะสมของตัวเองให้อยู่ในสายตาของผู้อื่นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับคำนึงถึงความเหมาะสมความเป็นจริงเป็นหลักพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาทางการเงินเพราะว่าท่านหาเงินมาเก่งนะครับแต่ถ้าท่าน ไม่พิจารณาไตร่ตรองอย่างถูกต้องอย่างคู่ควรก็จะทำให้ท่านใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมือเติบได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับใช้ความนิ่งในการพิจารณาแล้วก็จะทำให้ท่านนั้น สร้างความอุดมสมบูรณ์ในการเก็บเงินสะสมนะครับไม่มีความมั่นคงเพราะบางทีนั้นอาริสับกันที่ทำให้ท่านไม่ค่อยเหลือเงินเหลือเก็บเหลือใช้ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเป็นที่ด้วยท่านนั้นใช้จ่ายแบบเรียกว่ามือเติบนะครับรักษาศักดิ์ศรีรักษาหน้าของตัวเองไว้เพื่อให้ดูดีในสายตาของผู้อื่นนั่นนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีศักดิ์ศรีนั้นก็กินไม่ได้นะครับนอกจากเงินทองทรัพย์สินเท่านั้นนะครับที่จะสร้างความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับจึงสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันให้มีความมั่นคงให้มีความเป็นเสถียรในเส้นทางการเงินนะครับจัดระบบระเบียบการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรท่านก็จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รายได้รายรับที่เข้ามาอย่างเหมาะสมคู่ควรก็ตามให้ท่านเติมเต็มทางการเงินด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่นคงนะครับ ส่วนในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับไพ่ก็ไม่เน้นบอกในเรื่องของการเสี่ยงดวงแม้จะมีบ้างนะครับบางทีก็จะเข้ามาพอชื่นอกชื่นใจได้ด้วยอาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับที่มีโชคมีลาภถ้าหากว่าไม่เป็นตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับก็จะเป็นคนในครอบครัวนะครับที่อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาพอได้ชื่นอกชื่นใจในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในครอบครัวของท่านนะครับที่จะดึงดูดโชคลาภกับการเสี่ยงดวงเข้ามาบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานพร ให้มีโชคมีลาภผ่านมาทางครอบครัวนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับผู้ที่เป็นชาวลัคนาพฤษภเองโดยตรงนะครับก็เป็น สิ่งที่ดีๆเหมือนกันนะครับที่มีผล ร่วมในเรื่องของการที่จะได้รับผลประโยชน์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวราชาวลัคนาพฤษภนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นถ้าใครที่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้นะครับคนโสดก็จะพบรักที่ดีๆนะครับที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับที่ได้รับการเห็นดีเห็นงามเห็นชอบของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วยนะครับที่เป็นความรักได้รับการสนับสนุนนะครับให้เดินหน้าเติบโตต่อไปที่จะสร้างความสำเร็จสมหวังที่จะเป็นคู่รักคู่ครองที่ดีๆนะครับที่จะมาใช้ชีวิตคู่ที่จะเกิดขึ้นเป็นคู่คอมมิตเมนต์ที่เข้ามาสร้างความผูกพันแม้ท่านจะไม่มีความพึงปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดบางคนก็ยัง เรียกว่าหวงแหนความโสดไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับแต่ด้วยว่าพลังของความเดอะเมนเป็น The Magician นะครับท่านก็จะมีโอกาสในการดึงเรียกนะครับดึงดูดเสน่ห์ ให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นในตัวของท่านเองไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาสรีระร่างกายนะครับที่ทำให้ผู้พบพบเห็นนั้นพึงพอใจได้ง่ายใน จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับหรือบางทีการได้คุยได้ฟังกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับแม้จะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาอะไรก็ตามก็มีโอกาสสร้างความพึงพอใจให้ผู้อื่นลุ่มหลงที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เป็นคู่รักคู่คอมมิตเมนต์ที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปสู่การใช้ชีวิตคู่ได้เฉลิมฉลองวิธีวิวาห์สมรสในอนาคตได้เช่นกันที่จะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เจอนะครับในช่วงนี้ก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับที่บางคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับในการที่จะมีรักหรือไม่มีรักหรือการหวงแหนในความโสดอย่างเหนียวแน่นเช่นกันหรือบางคนที่เสาะแสวงหาความรักมาพอสมควรนะครับแต่ก็เมื่อยล้านะครับที่ยังไม่มีโอกาสของการที่จะมีรักก็อยากจะพักเหนื่อยนะครับเพื่อดูแลให้ตัวเองมีความมั่นคงทางกายทางใจและก็เสาะแสวงหาความรักความสัมพันธ์กันใหม่นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรที่สมควรจะดูแลซึ่งกันและกันให้ถูกต้องตามประเพณีวัฒนธรรมนะครับในการที่คู่รักคู่ครองที่ดีๆที่ควรจะใส่ใจกันในลักษณะใดนะครับก็ได้รับการดูแล เอาใจใส่กันอย่างนั้นอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับบางคู่ก็ใช้หลักธรรมะนะครับความรักที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้ความมาดูแลนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นสภาวะความห่วงเงนบ้างอะไรบ้างให้เป็นปัญหาในบางช่วงบางเวลาก็ตามนะครับที่ทำให้หงุดหงิด นะครับก็สามารถที่จะ เยียวยาเจรจากันด้วยความรู้สึกที่ดีๆที่จะทำให้มีการโน้มน้าวจิตใจมาดูแลในความเหมาะสมความคู่ควรในความรักความสัมพันธ์ก็เดินหน้าเติบโตงอกงามในความรักความสัมพันธ์อย่างมั่นคงนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่วงนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับในช่วงพลังดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนา พฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้มีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความอบอุ่นและมั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ